ตอนนี้มีคลิปวิดีโอที่ได้มีการเปิดเผยออกมานะคะ มีคำบรรยายว่าเกี่ยวกับซัมปอตบอดคแมหรือกระโปรงคแมในปัจจุบัน ว่ากันว่าเป็นที่นิยมของชาวคแมในปัจจุบันเป็นอย่างมากสำหรับใช้เข้าร่วมพิธีแต่งงาน เข้าร่วมพิธีพุทธภิเษกและใช้สำหรับกิจกรรมในปัจจุบัน โดยในคลิปนั้นเป็นรูปนางแบบที่สวมใส่ชุดนะคะ แล้วก็เดินในงาน โดยชุดนั้นละม้ายคล้ายคลึงกับที่คนไทยเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี โดยมีหลายคนทนไม่ไหวเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็วิเคราะห์ค่ะ ว่าโอ้รสนิยมสูงแบบนี้ไม่แคร์กันเลยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแบบนี้ของดั้งเดิมแน่นอนละมั้ง แต่งมั่วไปหมด ไม่มีหลักการอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวคอยดูจะต้องมาบอกว่าตัวเองนั้นเป็น original แล้วก็แปะธง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอาชุดราชปะแตนมาใส่มั่วหรือเปล่าเนี่ย ชอบเล่นของสูงนะ อะไรก็เอาหมดแหละ บางคอมเมนต์บอกชุดอะไรเนี่ยตลกจริงๆ เสร่อแบบนี้ไม่ต้องแปะธงก็รู้นะ ต้องคิดเองหรือเปล่า ถึงออกมาเป็นแบบนี้ แต่ก็ดีแล้วแหละ เป็นชุดประเทศเพื่อนบ้าน ดูแล้วตลกขำสุดๆ หาตัวตนยังไม่เจอ นี่ชุดข้าราชการชั้นสูงของไทยหรือเปล่า ขนาดชุดข้าราชการไทยยังเอาไปลอกแล้วก็ใส่แบบผิดๆเลย ถามจริงๆเถอะ เลอะเทอะหรือว่าขี้เกียจกันแน่เนี่ย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสั่งจากไทยไป แล้วก็บอกว่าเป็นชุดของเขา ตลกจริงๆคนประเทศนี้ ชุดไทยไม่ใช่วัฒนธรรมร่วมนะจ๊ะ หญิงไทยใส่สบายมาตั้งแต่ยุคอาณาจักรอยุธยา มีหลักฐานภาพเขียนตามวัดในสมัยอยุธยา ผู้หญิงในสมัยนั้นเริ่มใช้ผ้าสบาย แต่แน่แหละประเทศอื่นอาจจะยังไม่มีการใส่สบายมาก่อน เพราะฉะนั้นการแต่งกายที่สวมใส่สบายก็เลยไม่ใช่วัฒนธรรมร่วม ซึ่งเป็นของชาวสยามเท่านั้น ขอย้ำเป็นของชาวสยามเท่านั้น ส่วนชุดที่ประเทศเพื่อนบ้านนิยมสวมใส่กันอยู่ตอนนี้ คงจะเป็นชุดประยุกต์ที่ถูกดีไซน์ขึ้นมา ซึ่งแต่ละยุคมั่วซั่วไปหมด มีผู้ออกแบบที่เอาชื่อตัวเองมาแปะข้างๆ ไม่ถูกต้อง สำเนานั้นผิดเพี้ยน เพิ่งจะเคยเห็นเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารูปแบบของชุดไทยนั้นมีมากมายหลายหลากเหลือเกิน เป็นการสร้างสรรค์วัฒนธรรมของชาวสยาม แต่แปลกประเทศเพื่อนบ้านชอบมาเลียนแบบ การเผยแพร่ชุดไทยก็เลยเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง แต่ควรจะให้เกียรติเจ้าของเดิมด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามาซื้อที่ประตูน้ำ แล้วก็บอกว่าเป็นชุดประจำชาติ เคยมีหลักฐานที่คนเห็นดีไซเนอร์เขมรมาแวะเวียนอยู่แถวประตูน้ำ แถวพาหุรัตน์ แถวสำเพ็ง ที่แท้จริงนั้นแอบมาดูเนื้อผ้า จากนั้นก็สั่งเหมาโหล กลับไปตัดชุดให้ชาวคแมรนั้นได้สวมใส่ แล้วก็บอกว่าเป็นชุดประจำชาติ บางคอมเมนต์บอกว่าชุดสมัยใหม่ที่เพิ่งมีมาไม่ถึงร้อยปี เป็นชุดที่ออกแบบใหม่ ไม่ใช่ชุดโบราณ ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านนั้นลอกเลียนแบบไปสร้าง ไม่ใช่แค่ชุดนะ วัดก็มีแบบนี้เคลมอนาคตได้ด้วยละมั้ง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าควรจะมีการเอาจริงเอาจังมากกว่านี้ ชุดไทยจะต้องมีการจดลิขสิทธิ์บางคอมเมนต์บอกว่าอย่ามาอ้างชุดไทย แล้วมาขอใช้คำว่าวัฒนธรรมร่วมกับประเทศใดๆทั้งนั้น ชุดไทยที่ใช้อยู่เป็นที่นิยมของคนทั่วโลกในปัจจุบัน คือชุดไทยพระราชนิยม โดยบางคนก็วิเคราะห์นะคะ ว่าเมื่อต้นรัชสมัยรัชกาลที่เก้า เป็นประเพณีที่จะต้องเสด็จเยือนนานาอารยประเทศ เพื่อส่งเชื่อมสัมพันธไมตรี ปรากฏอยู่ในพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวง ว่าทรงดำริว่าจะต้องทรงฉลองพระองค์ชุดอะไร ถึงแสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยต่อสายตาชาวโลกและได้ทรงศึกษาว่าพระมเหสีหรือพระราชินีของไทยในสมัยต่างๆ ทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดอะไรต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง และเมื่อทรงได้ข้อมูลแล้วจึงได้เชิญนักออกแบบชื่อดังชาวฝรั่งเศส ชื่อปีแอร์กาแดง มาออกแบบให้เป็นชุดสำเร็จรูปเพื่อให้ง่ายต่อการสวมใส่ ซึ่งสำเร็จออกมาถึง แปด ชุด มีชื่อเรียกต่างๆกัน เรียกโดยรวมว่าชุดไทยประยุกต์ หรือชุดไทยพระราชนิยม และทรงใช้เป็นชุดรับแขก และชุดเสด็จออกงานเลี้ยงต้อนรับตั้งแต่ครานั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละประเทศเพื่อนบ้านอยากได้ของคนอื่นไปทั่วขนาดเพลงยังมาก๊อปปี้ไปเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าชุดไทยกับชุดลาวยังมีลักษณะคล้ายกัน แต่ว่ามีเอกลักษณ์ชัดเจน มองเห็นแวบเดียวก็รู้ทันที แต่ประเทศใกล้เคียงบางประเทศไม่เคยภูมิใจในของที่ตัวเองมีเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้รู้จักชุดไทย พอใส่ปุ๊บคนก็รู้ทันทีว่าเป็นชุดของประเทศอะไร แต่แปลกเสียจริง ทำไมชอบเอาชุดมาแปะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอแสดงความคิดเห็นหน่อยค่ะ ที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาเข้ามาซื้อชุดไทย แล้วก็เอาไปใส่ เห็นว่าเพราะสวยงามมากหลาย พอจ่ายเงินซื้อแล้ว เขาก็เลยเข้าใจว่าหลังจากซื้อกรรมสิทธิ์ชุดนี้ก็ต้องเป็นของเขา พอใครถามก็เลยบอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นเจ้าของ แต่ดีไซน์แบบนั้นกลับไม่มีคนในพื้นที่ทำชุดแบบนี้ขาย ก็คือทำไม่เป็น และสุดท้ายก็ต้องมาซื้อชุดในประเทศไทย เพื่อนำไปใส่ และบอกต่อใครๆกันว่าเขานั้นเป็นคนที่ซื้อมาเอง ตลกดีจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริงๆแล้วคนไทยไม่ชอบคนเห็นแก่ได้ เราชอบให้ แล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ไทยนี้รักสงบ แต่การนำชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยไปใช้ หากนำไปประยุกต์สวยๆ ก็จะไม่ว่าอะไรหรอกนะ บางคอมเมนต์บอกว่าแบบนี้ต้องดูหลายๆหลักฐานที่มีการตีความจากหลักฐานโบราณที่มากกว่าเดิม รวมทั้งหลักฐานใหม่ที่เพิ่งได้รับการเปิดเผยจากต่างประเทศ จะได้มีข้อมูลมากขึ้นแต่ที่แน่ๆนะ แค่ปราสาทหินพิมายก็สร้างในประเทศไทย และสร้างก่อนนครวัดกว่าร้อยปี ปราสาทหินวัดภูในลาวก็สร้างมาพร้อมๆกับนครวัดนี่แหละ แค่หลักฐานแค่นี้ก็บ่งชี้ได้แล้วว่าไทย ลาว และขอมโบราณ คือราชวงศ์วรมันและชาวพระนครเป็นเครือญาติและเป็นเจ้าของวัฒนธรรมร่วมกัน แต่คนขแมร์ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับขอมเลยเป็นเพียงชนชั้นแรงงานแล้วก็ตั้งตนเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นอาจจะสรุปได้ง่ายๆว่าเพราะไม่ใช่ลูกหลานของโบราณเป็นเพียงผู้ลอกเลียนแบบเท่านั้นหลังจากตกเป็นเมืองขึ้นของสยามกว่า สี่ร้อย ปีเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมไม่สามารถเป็นไปได้อย่างแน่นอนต่างจากไทยลาวและเมียนมาที่ทั้งสามประเทศมีประเพณีวัฒนธรรมร่วมกันมาจริงๆตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเป็นของใครก็ควรจะบอกและวิวัฒนาการได้ว่าชุดนี้นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรบอกวิวัฒนาการของตนเองได้ไหมอยากจะถามชาวขแมร์อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาทำชุดให้สวยแต่แล้วกลับไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้เรียกว่ามั่วนะคะบางคอมเมนต์ก็วิเคราะห์ว่าประเทศข้างเคียงนั้นมีเงินซื้อได้ง่ายๆสำเพ็งพาหุรัตน์แต่ว่างานโบราณงานปักสะดึงกลึงไหมอย่างเช่นราชสำนักงานเครื่องทองโบราณงานชุดชั้นสูงราคาแพงก็หลักแสนชุดเหล่านี้ชาวขแมร์อาจจะยังเข้าไม่ถึงลองสังเกตดูชุดที่ประเทศข้างเคียงเราหามาใส่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือไม่ก็กอบรูปไปตัดต่อแต่ละชุดโบราณนั้นราคาสูงมากเกินไปแม้แต่เช่าราคาแสนแพงยังไม่เคยเห็นประเทศเพื่อนบ้านนั้นนำมาสวมใส่เลยได้แค่เคลมชุดตลาดตลาดซึ่งก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปในเมืองไทยนี่แหละบางคอมเมนต์ก็บอกว่าความเป็นไทยนั้นออกมาจากข้างในค่ะเช่นพูดภาษาไทยเขียนภาษาไทยรำไทยใส่ชุดไทยจิตใจเป็นคนไทยไม่ลักขโมยไม่ก๊อปปี้ไม่แอบอ้างว่านั่นคือจิตใจไทยตรงข้ามกับจิตใจของคนที่อื่นบางคอมเมนต์บอกว่าแม่ทำอย่างกับถนนแน่ยังมาต่อยยังหนาไม่พอเลยนะคะเนี่ยเป็นนิสัยของคนล้าหลังนะจ๊ะเอะอะอะไรก็จะอ้างแต่กำแพงแค่มีกำแพงไม่ใช่ว่าเจ้าจะเป็นทุกอย่างที่เป็นเจ้าของในโลกนี้นะคะออกแบบเองสร้างสรรค์เองไม่ได้แต่มโนเองได้บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอแนะนำให้มีการศึกษาและศึกษาประวัติศาสตร์ให้มากกว่านี้ภูมิใจจังวัฒนธรรมไทยสวยงามและยิ่งใหญ่จังเลยบางคอมเมนต์บอกว่าชุดประจำชาติมีเอกลักษณ์ส่วนประเทศเพื่อนบ้านชอบอ้างว่าเป็นต้นฉบับแต่ไม่มีแม้แต่รูปเก่าๆโยนให้กำแพงตลอดเลยพอละครไทยเรื่องไหนดังเพียงเท่านั้นแหละแป๊บเดียวชุดแบบนั้นเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดและอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่าอยากให้ชุดไทยขึ้นทะเบียนมรดกโลกเร็วๆจังเลยประเทศเพื่อนบ้านจะได้รู้ความจริงกันสักทีว่าทั่วโลกนั้นเขาให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมสยามอย่างไร